ที่อยู่ในห้องได้ยินแล้วออกมาด้วยโปรดทราบโปรดทราบดีไซน์
โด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  นะโอ้โหเดี๋ยวเราจะพาไปบุกห้องพี่ใหม่กับพี่ไม้กันโอเคไหม
โอเคได้
เดี๋ยวเราดูห้องนี้กันก่อนนะคะทุกคน คะแนนทุกคนตอนนี้เกลลี่กับดีไซน์มาห้องธันวาแล้วใช่ไหมคะโอ้โหดีเลยนะคะคลิปที่แล้วนั้นเราไปบุกห้องน้องดีไซน์กับเกลลี่มา
ใช่แล้ว ใช่
วันนี้เราก็มาบุกห้องแม่เกดกับพ่อแบงค์กับน้องธันวาด้วยเพราะว่าทริปนี้นะคะทริปนี้เป็นทริปแบบว่าห้องพักนะเกลลี่เลือกนอนกับดีไซน์แม่กุ้งพ่อป๋องแต่ว่าแม่เกดเนี่ยก็ยังจะมีเตียงห้องห้องของแม่เกดนะคะนี่
พี่ไม้นอนด้วยเหรอ
มีสองเตียงไม่ใช่พี่ไม้นอนอีกห้องนึงเออเดี๋ยวเราจะพาไปบุกห้องพี่ใหม่กับพี่ไม้กันโอเคไหม
โอเคได้
เดี๋ยวเราดูห้องนี้กันก่อนนะคะทุกคนห้องนี้ก็จะคล้ายๆห้องกับของเกลลี่แต่ว่าเตียงมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเตียงสีขาวแล้วก็จะมีเตียงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
พี่ครับ
อะไรคะ
มีคนเรียกไปนั่งต่อ
ไปนั่งต่อคะโอเคขอเวลาห้านาที
ไปไปนั่งเล่นครับ
ห้านาทีโอเค <laughs> อ่ะมีทีวีด้วยห้องแม่เกดมีทีวีนะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันเลยห้องน้ำหอมสดใสนะนี
แม่ห้อง
่
มันเป็นอะไรนะ
อะไรคะ
หนาห้องแกไม่มีนะ
อ๋ออันนั้นมันเป็นที่อาบน้ำลูกอันนี้เป็นห้องใหญ่สุดไงลูกอันนี้เป็นห้องกลางห้องใหญ่สุดนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่เกดจะนอนกับน้องธันวากับพ่อแบงค์นะคะแต่ว่าเตียงน่าจะเหลือหนึ่งเตียงนะเราจะเลือกนอนแค่เตียงเดียวเท่านั้นนะคะอีกเตียงหนึ่งคงไม่มีใครนอนเนาะโอเคเกลลี่ไม่นอนกับแม่จริงๆหรอเกลลี่ทำไมไม่นอนกับแม่
แม่บอกให้ไปนอนอ่ะ
เอ้าก็จะอยากถามว่าอยากให้มีความสุขในการมาออกทริปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่บอกมานอนด้วยกันมานอนด้วยกันเงี้ยก็ไม่อยากนอนอีกตึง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 เอ้ยอันนี้โชว์เหรออันนี้โชว์เหรอนี่แล้วห้องแม่เกดก็จะมีทีวีเนาะแล้วก็จะมีนี่ที่นั่งอะไรอย่างงี้นะคะแต่ห้องเกลลี่จะไม่มีทีวีใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่ไม่เป็นไรเราโตแล้วก็เล่นโทรศัพท์แทนก็ได้
เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วแต่งหน้ากันเลยคะวันนี้จะ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรไหมอ๋อยัง
ยังเลย ยัง
โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปบุกห้องพี่ใหม่เนาะ
ใช่
โอเคไปนี่ก็คือห้องห้องธรรมดาของแม่เกดนะห้องนอนของแม่เกดเปิดไปก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดเข้ามาให้ดู
ฮัลโหล test ฮัลโหล test คนที่อยู่ในห้องได้ยินแล้วออกมาด้วยโปรดทราบโปรดทราบดีไซน์เกลลี่ธันวานะคะพรทิพย์คงรอด
นี่พี่ใหม่เต้นอยู่ เดอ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  สนุกสนานกันนะคะ โอเคแล้วถ้าใครนะคะโอ้โหถ้าใครยังไม่ดูคลิปพวกเราก็สามารถไปดูได้เต็มๆที่ช่องเกลลี่คลิปและดีไซน์ทีวีเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย